โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับ ก่อนอื่นฝาก วี ไอ พี KLN ในช่องคอมเมนต์ครับ ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์นะครับบิ๊กแมตช์พี่เจเลือกเกมเวลาสามทุ่มตรงพรีเมียร์ลีกอังกฤษลิเวอร์พูลอันดับ สี่ จะเปิดแอนฟิลด์รับการมาเยือนของบอร์นมัธอันดับ สิบเอ็ดลิเวอร์พูลมี เก้า แต้มจากการชนะ สาม แพ้ หนึ่ง นะครับเกมล่าสุดในลีกแพ้คาบ้านให้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป ศูนย์ต่อหนึ่ง แบบพลิกล็อก แต่ก็ไปแก้ตัวกลางสัปดาห์นะครับ บุกชนะ เอ ซี มิลาน สามหนึ่ง ในแชมเปี้ยนส์ลีกครับ อาร์เนอร์สล็อตหมดสิทธิ์ใช้งานฮาวิเอเลียตนะครับ ส่วนผู้เล่นแกนหลักๆ ก็น่าจะไม่เปลี่ยนนะครับ ประตูอลิซงแบ็คขวาเทรนต์ทางซ้ายดูโรเบอร์สันน่าจะกลับมาเป็นตัวจริงนะครับ หลังจากได้พักในเกมยุโรป คู่เซนเตอร์ก็เป็นโกนาเต้กับฟานไดเหมือนเดิม ด้านกลางกาเวนแบกแม็กอลิสเตอร์ โดมินิกโซบอสไลน์นะครับ แนวรุกโมซาล่า ทางซ้ายลุยดีอาสน่าจะกลับมาเป็นตัวจริงแทนที่ของกักโป้นะครับ ส่วนหน้าเป้า แม้จริงๆโชต้าช่วงหลังเล่นไม่ออกนะครับ เดี๋ยวต้องดูว่าสล็อตจะมีการปรับหรือเปล่าครับ ในขณะที่บอร์นมัธมี ห้า แต้มจากการชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง เกมล่าสุด ลงเล่นในลีกแพ้คาบ้านกับเชลซีมา ศูนย์หนึ่ง นะครับ อันโดนี อิราโอลาหมดสิทธิ์ใช้งานเทเลอร์อดัมที่ยังเจ็บ แล้วก็ต้องเช็คเออร์เนสอูนาวนะครับ แนวรุกชาวตุรกีครับ ที่เหลือแกนหลักก็มาร์คเทเวอร์เป็นประตูนะครับ เกมรับก็มาโกสเซนซี่ ตรงกลางเลอนคริสตี้กับลุยส์คุก แนวรุกก็จัสตินไคลเวิร์ด ซาเมนโย มาคัสทาเวเนียนะครับ กองหน้าเอวานิลสันกองหน้าตัวใหม่ครับ ฤดูกาลที่แล้วเจอกัน สาม นัดลิเวอร์พูลชนะหมดเลยนะครับ ในบอลลีกเนี่ยยิงขาด สอง เกมนะครับ ในบ้าน สามหนึ่ง เกมเยือน สี่ศูนย์ ในคาราบาวครับรอบ สิบหก ทีมลิเวอร์พูลก็บุกชนะ สองหนึ่ง ก่อนเกมลิเวอร์พูลยังเป็นต่อนะครับ แม้ว่าลิเวอร์พูลจะเสียเปรียบตรงที่พักน้อยกว่าครับ เพราะว่าเพิ่งเล่นแชมเปี้ยนลีกกลางสัปดาห์แต่ว่าด้วยความที่เกมลีกนัดล่าสุดก็แพ้คาบ้านให้ฟอเรสต์มา เกมนี้เล่นในบ้านต่อเนื่องอีกนัดหนึ่งนะครับ ต้องเอาคืนเพื่อแฟนบอลนะครับ ดูแล้วเนี่ยแม่ประตูแรกมาไวพี่เจตมองว่าไหลครับลิเวอร์พูลจะเอาคืนนะครับ ด้วยการเปิดบ้านชนะบอร์นมัธขาดถึง สอง ประตูได้ครับ ให้เชียร์ลิเวอร์พูลเป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ บ๊ายบาย